มีใครจำได้ไหมเนี่ยว่าตัวเองบวชกันมานานเท่าไหร่แล้ว เณรตังเกี้ยวบวชเณรมากี่ปีแล้ว
ไม่กี่ปีครับ
ยี่สิบปีแล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่
หนึ่งขวบครับ
อ๋อ บวชยี่สิบปีตอนนี้หนึ่งขวบ
ว้าวว้าวว้าว
อืมเอาเอาเอาแล้วแต่เลยนะ
หน่างงไหมอ่ะแม่
เอา นี่ ร้องไห้ทำไมอ่ะ
แม่เหรอ
อยากกินข้าวแช่ อ่ะใครอยากกลับ
พี่แกขอหลับกับบ้านครับ
ร้องเพลงชาติให้ฟังหน่อย
เจ๊ได้รวมมือก่อไปเป็นบังลาหลันน้ำไหลดังไหลรถถวนนัวน้องตรงหน้าไหลก็นวลหลวยรวยไว้พระนางก็เหวไทยไม่ใจก็อยู่
อ่าไปไปเก่งมากทุกคน อ่า
อืมเก่งจังเลยนะหลวงพี่แจ๊ด เอาเณรซะอยู่หมัดเลย
ไม่ได้เก่งจังเลยครับ เขาเรียกเก่งมากครับ
อืม